สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีชาวราศีเมษนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นคำทำนายภาพรวมความรักนะครับในเดือนกันยายน สองห้าหกแปด มาเช็คกันนะครับว่าดวงของท่านจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับชาวราศีเมษดวงความรักนะครับในช่วงนี้ท่านจะรู้สึกอบอุ่นและมีความสุขนะครับเหมือนได้รับความสุขห้อมล้อมเข้ามาจากคนที่คุณรักนะครับการสื่อสารเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของท่านก้าวหน้าและลึกซึ้งได้อย่างยิ่งขึ้นนะครับเรามาเริ่มกันที่คนโสดนะครับในช่วงเดือนนี้สำหรับคนโสดถือได้ว่ามีโอกาสใหม่ๆที่จะเจอคนที่ใช่คนที่ถูกใจนะครับก็ขอให้เปิดรับโอกาสใหม่ๆนั้นนะครับแหล่งที่มาของโอกาสของรักใหม่ในเดือนนี้นะครับท่านมีโอกาสสูงมากที่จะได้พบคนที่น่าสนใจจากงานกิจกรรมที่ท่านไม่เคยทำมาก่อนเช่นงานอดิเรกใหม่ๆไปเรียนเพิ่มไปเรียนพิเศษหรือการเดินทางไปยังสถานที่ที่ท่านไม่คุ้นเคยเลยนะครับอย่างไรก็ตามชาวราศีเมษนะครับลองเข้าร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับงานศิลปะดนตรีหรือการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาตัวเองดูนะครับอาจจะเจอคนที่ใช่คนที่ถูกใจในสถานที่แห่งนั้นก็ได้นะครับ เมื่อท่านเจอแล้วนะครับให้สังเกตดีๆความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นี้อาจจะมาด้วยการพัฒนามาด้วยความพร้อมที่จะพัฒนาไปด้วยกันอย่างรวดเร็วเกินคาดนะครับพัฒนาในที่นี้หมายถึงว่าอาจจะเจอกันแล้วปิ๊งแล้วเกิดความรักทางนั้นเขาก็พร้อมนะครับมีทั้งเวลามีทั้งเงินทองที่พร้อมที่จะชวนคุณไปเดทไปกินข้าวไปเที่ยวอะไรได้ทุกเมื่อนะครับเพราะว่าท่านและคนที่ท่านพบนั้นเคมีจะตรงกันเข้ากันได้ดีนะครับและมีความคิดเห็นที่สอดคล้องกันมากแต่อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจนะครับก็ลองให้เวลาตัวเองได้เรียนรู้และทำความเข้าใจกับอีกฝ่ายให้รอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจอะไรนะครับคำแนะนำในช่วงนี้สำหรับคนโสดนะครับลองใช้สื่อสังคมออนไลน์เป็นช่องทางในการทำความรู้จักกับคนใหม่ๆดูนะครับและอย่ากลัวที่จะแสดงตัวตนที่แท้จริงของท่านออกมาเพราะความจริงใจจะช่วยดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตถึงแม้ว่าจะเจอในโลกออนไลน์แต่ก็อย่าเพิ่งเผลอใจไปนะครับก็ขอให้ เริ่มต้นจากการเจอในออนไลน์ก่อนแล้วก็ค่อยนัดพบเจอกันเห็นตัวจริง ตรงกับโปรไฟล์และค่อยเริ่มทำความรู้จักแบบนี้จะดีที่สุดนะครับ ต่อมาดวงความรักสำหรับคนที่มีคู่ในช่วงเดือนนี้นะครับท่านและคนรักมีโอกาสที่จะกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นขึ้นนะครับการสื่อสารที่ลึกซึ้งในช่วงนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะช่วงนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการพูดคุยถึงเรื่องที่เคยมีปัญหาเรื่องที่เคยยังค้างคาใจท่านจะสามารถพูดคุยได้อย่างเปิดอกและเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะครับทำให้ปัญหาต่างๆคลี่คลายและนำไปสู่ความเข้าอกเข้าใจกันมากกว่าเดิมนะครับสิ่งสำคัญควรจะวางแผนอนาคตร่วมกันนะครับเพราะมีแนวโน้มสูงที่ท่านและคนรักนะครับในช่วงนี้นะเริ่มมีความคิดอยากจะให้อนาคตมั่นคงดังนั้นแล้วควรจะมีการพูดคุยร่วมกันวางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างการตกแต่งบ้านไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆอย่างการวางแผนการเงินหรือการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตการทำกิจกรรมร่วมกันก็จะช่วยให้ความรักความสัมพันธ์ของท่านทั้งคู่นั้น มีความลึกซึ้งมีความแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ คำแนะนำในช่วงนี้สำหรับคนที่มีคู่นะครับก็ขอให้ ใช้ช่วงเวลานี้ให้คุ้มค่านะครับลองหาเวลาไปเที่ยวไปพักผ่อนร่วมกันนะครับอาจจะเป็นพักผ่อนนอกสถานที่นะครับหรือหากิจกรรมใหม่ๆทำร่วมกันที่สามารถ ทำร่วมกันได้ง่ายๆนะครับเช่นการเรียนทำอาหารไปดูคอนเสิร์ตไปปลูกต้นไม้ขับรถเที่ยวต่างจังหวัดเป็นต้นนะครับสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้ความรักความสัมพันธ์มันแน่นแฟ้นเกิดความทรงจำดีๆร่วมกันเกิดประสบการณ์ดีๆร่วมกันนั่นเองนะครับ และสุดท้ายนี้ก็จะเป็นคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับอย่างไรก็ตามทั้งคนโสดและคนมีคู่นะครับ การดูแลตัวเองเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเพราะความรักจะดีขึ้นได้ก็ต่อเมื่อท่านมีความสุขจากภายในนะครับดังนั้นแล้วลองหาเวลาดูแลสุขภาพทั้งกายและใจให้ดีนะครับอาจจะทำด้วยการออกกำลังกายฝึกสมาธิตอนเช้าหรือทำกิจกรรมอะไรก็ตามที่ช่วยให้ท่านนั้นผ่อนคลายและมีความสุขนะครับ สิ่งสำคัญสำหรับคนที่มีคู่ควรจะให้พื้นที่ส่วนตัวกันบ้างนะครับแม้ว่าช่วงนี้จะเต็มไปด้วยความสุขแต่การให้พื้นที่ส่วนตัวแก่กันและกันเนี่ยก็ยังเป็นสิ่งสำคัญอยู่นะครับที่จะช่วยให้ รักษาสมดุลในความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปได้แบบยาวนานนะครับเอาละครับชาวราศีเมษทั้งหลายนะครับนี่ก็คือภาพรวมดวงชะตาความรักของท่านในเดือนกันยายนสองห้าหกแปดนี้นะครับถ้าเกิดว่าชาวราศีเมษท่านใดหากมีโอกาสเข้ามารับฟังคลิปนี้รู้สึกว่าคำทำนายนี้มันมีประโยชน์กับตนเองไม่มากก็น้อยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับเพื่อให้ชาวราศีเดียวกับท่านได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านนะครับถ้าเขาฟังแล้วเขาได้เอาคำแนะนำนี้ไปปรับใช้กับชีวิตเขา แล้วมันเกิดประโยชน์มันก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนั่นเองนะครับ สุดท้ายก่อนจากอาจารย์ขออวยพรให้ชาวราศีเมษทุกท่านเลย จงมีสุขภาพที่แข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดั่งใจปรารถนานะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ